ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทักทายตอนบ่ายวันอังคารนะคะทุกคน ทักทายกันก่อน ก่อนที่แม่ค้าจะไปส่งกาแฟค่ะ กาแฟ 4 กล่องโปรแตกค่ะทุกคน 4 กล่อง 1120 โปรแตกส่งทั่วไทยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ากินกาแฟแล้วจะออกไปส่งนะจ๊ะนะจ๊ะ รอรับความสวยได้เลยนะคะ ลูกค้าที่รัก 4 กล่องนะจ๊ะ ก่อนจะไปส่งกาแฟมาทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ก็จะกินกาแฟก่อนเลย เติมพลังเติมความสดชื่นก่อนจะออกไปส่งกาแฟนะคะ กาแฟซองม่วงของเราออกดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะทุกคน โรคประจำตัวไขมันความดันเบาหวานทานได้นะคะ กาแฟของเรานะ เนี่ยค่ะ 1 กล่องมี 17 ซอง 280 บาทจ้า 1 ซองแค่ 45 แคลเองนะคะทุกคน กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย โอ้ย ได้ละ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  ได้เวลา Coffee Time ของจ๋าค่ะ นี่เลยกาแฟซองม่วงของเรานะคะ 1 ซองมีแค่ 45 แคลค่ะ 1 ซองมีแค่ 45 แคล ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะจ๊ะ วันนี้โปรแตกค่ะ 4 กล่อง 1,120 บาทส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็ เติมพลังงานเติมความสดชื่นตอนบ่ายก่อนจะออกไปส่งลูกค้านะจ๊ะทุกคน กาแฟ LS นะคะ กาแฟเอลคอดกิ่ว คุมหิวอิ่มนาน แฟนไม่อยากข้าวของเรานะจ๊ะ ออกดีมากๆเลยนะทุกคน น้องที่สั่งนี่ก็ลูกค้าประจำนะคะ ลดลงไปเกือบ 10 กิโลแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะสั่งโปรทุกเดือนนะคะ พอดีหมด พอโปรหมดน้องก็จะสั่งเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวต้องออกไปส่งน้องนะคะทุกคน ทานดีมากเลยนะ ให้ความสดชื่นนะคะ เติมความสดชื่นระหว่างวันนะคะ กาแฟของเรานะจ๊ะ กาแฟเอสพลัสคอฟฟี่นะคะทุกคน ก็ มาเติมพลังคุยกับเพื่อนๆทักทายกันก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะไปนะ มันก็ ถ้าเราหิวจุกจิกอะกาแฟของเรามันช่วยได้นะคะ กาแฟของเราช่วยได้เลย ลดหิวจุกจิก ลดกินระหว่างวันนะทุกคนหิวหวานนะหิวหวานจ๋าจัดกาแฟเลยนะคะ มันก็ไม่ค่อยหิวข้าวในระหว่างวันนะคะ ทุกคน ปังมากค่ะน้องปุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดี 3 ล้านคนดูเลยนะคะ กาแฟเนี่ยมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทานนะคะทุกคนนะ ช่วยลดไขมันช่วยทำให้เราอิ่มนานช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ระบบขับถ่ายดีเลิศเลยนะจ๊ะระบบขับถ่ายดีมากๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูนะจ๊ะ กาแฟ ออกดีมากๆโปรแตกต้องมาไลฟ์สดก่อนออกไปหาลูกค้านะคะมาทักทายกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มาทักทายกับเพื่อนๆทุกคนเลย เติมพลังงานเติมความสดชื่นระหว่างวันนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่อิ๋วพี่อิ๋วจัดยังเนี่ยจัดยังจ๋าแก้วที่2แล้ว ปังไม่ไหวค่ะ <laughs> ปังไม่ไหวพี่ เดี๋ยวไว้นัดเจอกันเดี๋ยวไว้นัดเจอกันนะไว้นัดเจอกันค่ะ ไปกินข้าวกัน จัดกาแฟไปก่อนเราจะกินข้าวอ่ะเราก็จะกินได้น้อยนะทุกคนมันลดความอยากกินแล้วสวยสุขภาพดีใช่ค่ะกินแล้วสวยสุขภาพดีนะคะกินแล้วสวยสุขภาพดีกินเองเห็นผลทุกคนมันสุดยอดมากๆเลยนะกินเองเห็นผลมันสุดยอดมากๆเลย กำลังจะจัดค่ะจัดเลยค่ะพี่ <laughs> ช่วยระบบขับถ่ายเราดีเลิศมากๆเลยเนาะแบบโอ้โหไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะ โรคประจำตัวเขาก็ทานได้ทุกคนเขากินแล้วเขาติดใจนะ4กล่องเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะขอบคุณน้องสาวมากๆเลยที่ลั่นโปรแตกนะคะวันนี้นึกว่าจะเงียบแล้วนะไม่เงียบนะจ๊ะวันนี้ไม่เงียบนะ ออกรัวๆนะคะออกรัวๆ ก็ทุกคนจ๋านะคะลืมแนะนำตัวเลยจ๋านะคะ ตัวแทนจำหน่ายโบต้าพีนะคะทุกคนตัวแทนจำหน่ายโบต้าพีอยู่บ้านขามค่ะอยู่บ้านขามนัดรับได้เลยนะจ๊ะพิกัดหนองกุฏิพระพาชัยดอนคา อู่ทองหนองหลุมหนองโอ่งนัดรับได้นะจ๊ะนัดรับได้เลยนะคะ ก็เราก็มีทั้ง โปรตีนโบต้าพีนะคะทุกคนก็เหมาะกับคนดื้อยาโยโย่ระบบเผาผลาญพังอ่ะอ้วนหลังคลอดพุงย้วยพุง ปลิ้นนะคะทุกคนพุงย้วยพุงปลิ้นกินคู่กับกาแฟของเราก็ช่วยเร่ง burn เร่ง lean ได้นะคะ เร่ง burn เร่ง lean ได้ใช่ค่ะพี่อิ๋วกินแล้วสวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ กินแล้วสวยสุขภาพแข็งแรงก็โปรตีนของเราอ่ะกินคู่กับกาแฟทุกคนเร่ง burn เร่ง lean ดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวัน มันช่วย ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนะคะทุกคนดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวันช่วยระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนะให้ได้ 2-3 ลิตรเลยให้ได้ถึง 2-3 ลิตรเลยลูกค้าทุกคนกินไปนะคะ 80-90% กลับมาซื้อซ้ำนะทุกคน มีวินัยออกกำลังกายนะคะ มีวินัยออกกำลังกายนะกาแฟกินง่ายนะไม่มันใจไม่สั่นทุกคนกาแฟใจไม่สั่นมีแค่ 3% ในซองเองนะคะ มีแค่ 3% ในซองแล้วราคาจับต้องได้กล่องหนึ่ง280เองตกซองละแค่17 บาทเองนะทุกคนตกซองละแค่17 บาทเองแล้ว จ๋านี่3แก้วต่อวันเลยค่ะ ตอนเย็นต้องมีอีกนะจ๊ะ ตัวที่กินดีบางคนกาแฟดำอะกาแฟดำก็ดีแต่จ๋าสะดวกกาแฟนี่กาแฟซองม่วงจ๋าสะดวกกาแฟซองม่วงจ๋าว่ามันอร่อยแล้วก็ คือลองซื้อมากินเองอะถูกใจมันติดใจรสชาติแล้วก็มันเห็นผลทุกคนมันช่วยเราเห็นผลแล้วก็เลยเปิดบิลเปิดเรทขายมาเลยทุกคนออกดีมากๆนะออกดีมากๆเลยกาแฟของเราอะ ออกดีมากๆเลยมันระหว่างวันอะมันก็ไม่ค่อยหิวอะกินได้น้อยทุกคนกินได้น้อยนะกาแฟกินได้น้อยพอจัดเข้าไปแล้วก่อนกินข้าวอย่างเงี้ย จ๋าก็จะกินข้าวได้น้อยมากๆเลยนะคะกินข้าวได้น้อยมากๆเลย เนี่ยลองดูรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะจ๊ะลูกค้าติดใจเกลียวกราวแบ่งซองแบ่งกล่องเนี่ย แบ่งซื้อ4ซอง5ซองอ่ะจ๋าแกะกล่องเลยให้ลองชิมให้ลองติดใจนะคะติดใจทุกวันนี้เปิด4กล่องเลยฮะสุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็เดี๋ยว น่าจะรอนานแล้วด้วยลูกค้าเดี๋ยวมาแวะเจอกับเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆก่อนนะเพราะว่าน้องเขา ลั่นมาว่าพี่มาเร็วๆก่อนนะก่อนบ่ายโมงครึ่งโอ้พี่ต้องรีบไปแล้วก่อนบ่ายโมงครึ่งนะคะ ช่วยลีนนะทุกคนกาแฟลีนไขมันได้กาแฟคือดีมากๆเดี๋ยวจะพูดอีกรอบนึงนะจ๊ะ1กล่องนะคะทุกคน1กล่องมี17ซอง280 บาทนะคะทุกคน กาแฟ LS อิ่มนานนะคะคุมหิวอิ่มนานลดกินจุกจิกระหว่างวันนะ ถ้าเราเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วอะเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้วลองเปลี่ยนมาทานนี่ดูกาแฟซองม่วงของเรากาแฟเอสพลัสคอฟฟี่ของเรานะยิ่งกินหุ่นยิ่งสวยชุดหลวมอะชุดหลวมเกงหลุดก้นไม่รู้ตัวนะคะทุกคน ชุดหลวมเกงหลุดก้นไม่รู้ตัวลองดูลองดูนะคะเดี๋ยวต้องไปส่งให้น้องแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนไหมคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะ